สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ครับผมรถไถมือสองช่างไอจัดให้ครับ ก็คลิปนี้ก็ผมเป็นคลิปรีวิวจัดส่งลูกค้านะครับผมอำเภอพยัคฆ์นะครับผมจังหวัดมหาสารคามนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ครับผมผู้หมวดเนตรนะครับผมอำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคามผมครับผมที่ได้สั่งจองรถไถกับช่างไอครับผมและได้ทำการจัดส่งถึงมือเรียบร้อยนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับผมก็ขอบพระคุณ FC ครับผมที่เรียกใช้บริการนะครับผมตัวนี้ก็ซื้อจริงส่งจริงนะครับผมเป็นนากาโน่ตัวนี้ไม่ได้รีวิวนะครับผมไม่รีวิวการลงขายนะครับผมก็พอดีผู้หมวดเนี่ยแกจองอีกคันนึงครับผมก็พอดี ก็ขอเปลี่ยนคันนะครับผมได้ตัวนี้ไปรถพร้อมใช้งานเลยครับผมเป็นนากาโน่35 แรงอุปกรณ์หน้าหลังนะครับผม ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 75,000นะครับผมก็จะส่งถึงมือเรียบร้อยนะครับผม ก็ตัวนี้รถอยู่ที่อำเภอท่าพระนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเดินทางมุ่งหน้าไปที่อำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคามนะครับผม ก็ ขอบพระคุณ ครับผม FC ครับผมก็ผู้หมวดเนตรครับผมเป็น FC ติดตามช่อง YouTube ช่างไอมาตลอดนะครับผมก็ได้ทำการสั่งซื้อนะครับผมก็จัดส่งให้เรียบร้อยส่งถึงมือเรียบร้อยครับผมขอบพระคุณมากครับผม ก็ซื้อจริงส่งจริงครับผมก็ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมส่งมอบถึงรอบค่ำๆนะครับผมก็ขอบพระคุณ FC และก็ขอบพระคุณ ทีมงานขนส่งคุณภาพนะครับผมจัดส่งถึงมือ โดยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม ก็จ่ายเงินเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ครับผมก็จะเป็นนากาโน่35 แรงนะครับผมพี่น้อง FC ท่านใดที่หารถไว้ใช้งานในไร่ในสวนนะครับผมที่ยังไม่มีหารถใช้งานก็สั่งจองกับช่างไอซ์ครับผมก็จะใช้เวลา จองนานนิดนึงครับแต่ได้รถแน่นอนนะครับผมรถดีถึงจะส่งให้ถ้ารถไม่ดีช่างไอซ์ไม่จัดส่งแน่นอนนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปจัดส่งถึงมือเรียบร้อยนะครับผม ขอบพระคุณนะครับผมผู้หมวดเนตรนะครับผมอำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคามมากครับผมสวัสดีครับขอบพระคุณครับ